สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับหลังจากที่หลายคนรอมานานนะครับพลาดโอกาสในการลงเฟสที่หนึ่งหรือลงทะเบียนเฟสที่หนึ่งไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ตามระยะเวลาที่กำหนดทำให้ไม่สามารถใช้งานโครงการคนละครึ่งนะครับในเฟสที่หนึ่งหรือลงรอบเก็บตกในเฟสที่หนึ่งไม่เรียบร้อยหรือไม่ทันนะครับวันนี้นะครับโครงการ คนละครึ่งเฟสที่สองนะครับสรุปออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในเดือนมกราคมนะครับซึ่งจะเปิดลงทะเบียนจริงๆในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโดยกระทรวงการคลังนะครับออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหกสี่โดยมีการเคาะโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจะเป็นวันที่เริ่มต้นการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับโดยสำหรับเฟสที่หนึ่งต้องใช้ เงินให้หมด สามพัน ก่อนนะครับถึงจะสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองได้โดยที่ท่านกดยืนยันในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ได้เลยไม่ต้องมาลงทะเบียนส่วนคนที่จะลงเฟสที่สองเนี่ยต้องเข้าไปลงทะเบียนนะครับ ส่วนของจำนวนสิทธิ์และก็วันที่และเวลาให้ลงทะเบียนนะครับก็จะมีการประกาศออกมาในช่วงของต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับสำหรับใครที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สองนะครับก็อย่าลืมนะครับศึกษาข้อมูลการลงทะเบียนง่ายๆแล้วก็ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับแล้วก็การโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาใช้ในการชำระค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายในการโครงการคนละครึ่งนะครับผม นี่คือข้อมูลนะครับล่าสุดนะครับที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังออกมาตรการนะครับเคาะโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองเริ่มต้นหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับใครที่จะลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนในวันที่หนึ่งมกราคมได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ